เพลิงหุบเขากระทิงสงบพบมีคนแอบลากท่อน้ำขึ้นยอดเขากลายเป็นเชื้อไฟลุกลามไปทั่วจากกรณีเมื่อเวลา 19:30 น.ของวันที่ 17 มกราคมเกิดเหตุเพลิงไหม้ป่าบริเวณแนวเขากระทิงหมู่ 6 พื้นที่ตำบลเกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยไฟได้ลุกลามเป็นวงกว้างและยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมประสานรถดับเพลิงเข้าสกัดต้นเพลิงเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามเข้าบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะโดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดส่งเฮลิคอปเตอร์1ลำเข้าร่วมภารกิจดับไฟป่าบนพื้นที่สูงในหุบเขากระทิงพร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ 40 นายเดินเท้าเข้าพื้นที่เพื่อทำแนวกั้นไฟอย่างเร่งด่วนตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้นายอนุศักดิ์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองพร้อมด้วยนางธัญพัฒน์อัครพุทธาทิพย์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วและเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชลบุรีฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบและอีกหลายหน่วยงานในพื้นที่ค่ะหลังจากมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ดับไฟป่าเพื่อควบคุมสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพโดยเมื่อวานนี้นะคะมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือขึ้นดับไฟไปทั้งหมด 8 เที่ยวและเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปฏิบัติการตักน้ำโปรยดับไฟทั้งหมด 2 วันรวม 31 เที่ยวรวมถึงเจ้าหน้าที่ป่าไม้และอีกหลายหน่วยงานในพื้นที่เดินเท้าเข้าร่วมดับไฟในครั้งนี้จนช่วงบ่ายวันนี้นะคะเฮลิคอปเตอร์ได้บินสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมค่ะพบไม่มีแสงไฟและกลุ่มควันแล้วแต่ชุดเดินเท้าเนี่ยพบว่าต้นเหตุไฟลุกลามขึ้นไปบนยอดเขาเกิดจากไฟได้ลุกลามท่อน้ำที่ถูกคนแอบลากขึ้นไปบนยอดเขาค่ะซึ่งกลายเป็นเชื้อไฟจนลุกลามไปทั่วเขาซึ่งก็จะได้มีการตรวจสอบถึงที่มาของท่อน้ำดังกล่าวต่อไปนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน